สวัสดีค่ะ คนสวยเมืองสุรินทร์มื้อนี้สิพามาทำความรู้จักกับ อาชีพในหมู่บ้านดินแดงของเฮาอีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มทอเสื่อกกนะคะ เดี๋ยวเฮาตามไปถามผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้กันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือผู้เชี่ยวชาญของเฮาที่จะมาให้ความรู้ในด้านการทอเสื่อกกในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสายออนแปชน สมาชิกของกลุ่มทอเสื่อกกหมู่ 5 บ้านดินแดง วันนี้จะพาไปดูการขั้นตอนการทำเสื่อกก ของกลุ่มทอเสื่อกกนะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิงขั้นตอน การเหลาเส้นกกค่ะ ลำหนึ่งนี่ เฮาสิกะว่าเฮาสิได้3เส้น ก็แล้วแต่ลำมันสิน้อยมันสิใหญ่เด้อค่ะ ก่อนเฮาสิ เอาไปตาก เฮาก็เหลาให้เป็นเส้นจังซี่ค่ะ อันนี้ใส่มันเฮาบ่ต้องเอาค่ะ ใส่มัน ใส่กกค่ะ นี่เฮาสิได้ เหลาจังซี่แล้ว เฮาก็เอาไปตาก ลำหนึ่งมันสิมีจักเส้นแล้วแต่ว่าลำน้อยลำใหญ่ค่ะวิธีการ ว่าเฮาสิเฮ็ด เสื่อออกมาเป็นเส้นเฮาตากแล้วพอแต่ว่าเฮาไปตากแล้วเด้อค่ะ มันก็สิออกมา เป็นเส้นแห้งจังซี่ค่ะ เส้นแห้งแล้วมันสิได้ประมาณ นี้ล่ะค่ะ นี่ อันนี้ตากแล้วเนี่ยค่ะตากแล้วนี่มันสิเป็นกลมๆเลยค่ะเพราะว่าเฮาเอาใส่ออก คันเฮาบ่เอาใส่ออกนี่ มันก็สิเป็นเฮ็ดให้แบบ มันบ่กลมค่ะเนี่ยมันสิเป็นเส้นกลมๆจังซี่ ค่ะ ที่นี่เพราะแต่ว่าวิธีการตาก เฮาสิเอาตากแห้งส่ำใดคือเฮาเอาประมาณจักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ค่ะอาทิตย์หนึ่งคือเขาสิแห้งเลยค่ะ บัดที่นี่เฮาอยากได้สีหยังอยากได้สีหยังเฮาก็ เลือกตามใจว่าเฮาสิเอาสีหยังสีหยังออกมาเป็นจังซี่ค่ะ อันนี้สีบานเย็นค่ะ นี่สีเขียว จะเป็นจั่งซี้ค่ะ ธรรมชาติของกก อันนี้ต้นไหลเฮาปลูกเองเด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้เฮาไปเอาตามห้วยหนองนี่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้หน้านี้หน้าฝนนี่เฮาไปเอาบ่ได้ คือน้ำมันหลายค่ะ เฮาต้องให้รอน้ำลดลงก่อนว่าจั่งเฮาสิไปเอากกตัวนี้มาได้ค่ะ คือมันเป็นของธรรมชาติ แต่อันนี้นี่เฮาปลูกเองค่ะ นี่ปลูกอยู่ในบ้านค่ะ จะเป็นจั่งซี้ค่ะ ขั้นตอนเฮาตากแล้วล่ะเนาะค่ะ ตากแล้วเฮาก็ได้แห้ง แห้งแล้ว ทีนี้เฮาก็มาเบิ่งวิธีการทอเนาะค่ะ การทอยกลาย ยกลาย คือลายอันนี้เฮาสิใส่ท่อ PVC นี่ค่ะ ใส่ท่อ PVC คือเฮาเก็บลายไว้แล้วค่ะ เฮาก็เอามายกลาย วิธีการคือเฮาเอาเข้าไปจั่งซี้ค่ะ เข้าไปในฟิล์ม ลายนี่คือลายกรกฎเด้อค่ะ เฮาก็สิเฮ็ดแบบว่าให้เพิ่นลงไปในช่องที่เฮาสิเก็บลายนี่ค่ะ นี่ เฮาสิต้องเบิ่งว่าเพิ่นลงถูกช่องบ่ คันเฮาเฮ็ดบ่ลงถูกช่อง มันก็สิบ่เป็นลายตามที่เฮาต้องการค่ะ เฮาก็เริ่มเลยเนาะค่ะ สอดไปจั่งซี้ อันนี้คือสองสีเด้อค่ะ สีขาวกับสีเขียว สีขาวนี่เพิ่นสิเป็นเส้น เฮาเอิ้นว่ารองค่ะ รอง ทีนี้ไอ้สีเขียวนี่ สีเขียวนี่เฮาก็สิเฮ็ดเป็นเก็บลายเนาะค่ะ มันก็สิไปเรื่อยๆ เรื่อยของเพิ่นล่ะค่ะ เปลี่ยนข้าง ข้างหนึ่งมันสิ ท่อ PVC อันหนึ่งนี่เพิ่นสิมีสองลายเด้อค่ะ ลายหนึ่งมันสิเป็นลายสอด แล้วลายหนึ่งมันสิเป็นลายเก็บสีค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะ เฮาก็ไปตามแบบว่าเฮาเฮ็ดร่องไว้จั่งซี้ค่ะ ลายกรกฎเด้อค่ะ มันก็บ่ได้ว่าสิยากปานใด ง่ายปานใดค่ะ นี่ล่ะค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเฮาก็สิออกมาเป็นผืน ผืนนี่คือเฮาเฮ็ด คันเฮามีเวลาก็ประมาณ 4 มื้อหรือ 5 มื้อ เฮาก็สิได้เป็นผืนค่ะ แต่ว่าเฮาต้องเอาไปเย็บต่อกันเลยค่ะ มันเป็นสองพับ ฟิล์มอันนี้นี่ ลายกรกฎนี่ค่ะ เอาเป็นสองพับ ขั้นตอนคือกะจั่งซี้ล่ะค่ะ ขั้นตอนการทอ ออกมาแล้วก็ได้เป็นชิ้นเนาะค่ะเว้าง่ายๆว่าเป็นชิ้น เพิ่นยังบ่ทันเสร็จสมบูรณ์เราต้องเอาไปเย็บเพิ่นสิมีชิ้นของเพิ่นค่ะลายที่เรายกไว้แล้วนี่ คือว่า เราต้องเอาไปต่อชิ้นไหมคะเอาไปเย็บต่อกันจั่งมันสิเป็นชิ้นสมบูรณ์จั่งเขาสิเอิ้นว่าผืนค่ะ อันนี้คือลายหยกค่ะลายกรกฎแล้วก็สิมีอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะอันนี้คือ ลายธรรมดาเนาะค่ะ อันชาวบ้านเฮาเพิ่น มักจั่งซี้ค่ะ ท่านใดสนใจก็ โทรสั่งได้เลยเด้อค่ะ 093-472-7979 หรือทาง Facebook นางสายอ่อนแปรชนค่ะขอบคุณค่ะ